ฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วกดแชร์ให้อาจารย์และน้องๆทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันไว้เผื่อเวลาอาจารย์มีคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดทุกการแจ้ง
ธูปมหาเสน่ห์มหามงคลและมหาเศรษฐีของอาจารย์จักษุทิพย์ ได้ผ่านการทำพิธีมาเรียบร้อยแล้ว ใช้จุด เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและควรเก็บธูปไว้ที่สูง
สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่ทำขึ้นมาในช่วงดาวพฤหัสย้ายกลับนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยาถึง 8 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะเปิดไพ่ให้ 5 ใบเนี่ยอาจารย์อธิษฐานแทนชาวลัคนาราศีตุลแล้วนะ แล้วก็เราก็จะไปดูในส่วนของดวงดาวนิดนึง แล้วก็จะบอกวิธีแก้ไขนะคะว่า ตุลมีอะไรผิดปกติไหมจะต้องแก้ไขอะไรไหมนะคะ เศียรทั้ง 5 ของชาวลัคนาราศีตุลที่ได้ในจังหวะที่ดาวย้ายกลับมานี้นะคะ คือเศียรของพระแม่อุมานะ <clears throat> เศียรของพระแม่อุมาที่เป็นชายาของพระศิวะมหาเทพนะคะ อันนี้ทุกคนก็คงจะรู้ประวัติกันดีเนาะ อันนี้เศียรของปู่หิมพานต์นะคะ ปู่หิมพานต์ก็ เป็นหนึ่งในบรรดา ปู่ฤาษีนะคะนะที่มีวิชาอาคมแล้วก็มีความเมตตาสูงมากนะคะ แล้วก็ปู่หิมพานต์นี่นะ ในประวัตินะคะ เขาก็บอกว่าปู่หิมพานต์เนี่ยนะ เป็นพระบิดาของพระแม่ปารวตีนะกับพระนางเมนกานะคะ ในปางหนึ่งของพระแม่อุมานี่แหละนะคะ ก็สืบเนื่องเกี่ยวพันกันนะคะ แล้วก็นี้เศียรขององคตองคตคือใคร องคตก็คือลูกของพาลีกับพระแม่มณโฑ บางคนบอกว่าอ้าวพระแม่มณโฑคือเป็นภรรยาของปู่ทศกัณฐ์หน้าทองนี่ไม่ใช่หรอ ใช่นะคะ แต่ว่าตอนแรกที่พระศิวะประทานให้ก็พาเหาะมาไง พอเหาะมาเจอพาลี พาลีบอกโอ้สวยดี ก็เลยคว้าปับมาเลยนะคะ แล้วก็เอาไปเป็นภรรยานะคะ จบเลยนะคะ ปู่ทศกัณฐ์ก็ลอยนี่ก็ไม่ได้คืนไงนะจนปู่ทศกัณฐ์เนี่ยไปฟ้องพระอาจารย์ของพาลีนะคะ ก็คือพระฤาษี อังคตะนะ หรือพระฤาษีอังคตนั่นแหละนะคะนะแล้วก็จนได้ตัวนางสีดาคืนมาแต่ว่ามีลูกแล้วไงมีลูกก็คือองคตนะพระฤาษีก็เลยทำพิธี เอาไปฝากไว้ในท้องแพะท้องแกะนะคะพอครบกำหนดเขาก็ผ่าออกมาทีนี้ ปู่ทศกัณฐ์ก็ผูกใจเจ็บไงนะคะผูกใจเจ็บก็คอยฆ่าองคตอยู่นั่นแหละแต่ฆ่าไม่สำเร็จ ฆ่าไม่สำเร็จจนพอ พ่อพาลีใกล้ตายก็ไปฝากกับพระรามนะคะไปฝากกับพระรามก็ได้เป็นทหารเอกนะเป็นอุปราชเมืองขิดขินนะคะสุดท้ายความกล้าขององคตนี่คือองคตมีวาทศิลป์มีวาจาดีก็เหมือนกับเป็นทูตอ่ะเป็นทูตเป็นฝ่ายเจรจาอะไรประมาณนี้ไปขอนางสีดาคืนจากปู่ทศกัณฐ์ นะแต่ไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จเจรจาไม่สำเร็จแต่ว่า ก็แสดงให้เห็นความกล้าไงกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดงความคิดเห็นกล้าที่จะอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนรู้ว่าเขามีความกล้าในการพูดนะคะนะเขามีความสามารถแต่ว่าเจรจากับปู่ทศกัณฐ์ไม่สำเร็จแค่นั้นเองนะ แล้วก็ไพ่สรุปคุณได้เศียร พระนารายณ์กับปู่ทศกัณฐ์ทีนี้อยากจะบอกชาวลัคนาราศีตุลว่าในช่วงจังหวะที่ดาวย้ายเนี่ยนะให้ระวังคำพูดคำจาต่างๆนานากับผู้หลักผู้ใหญ่นะกับแม่โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิงนะเพราะว่าคุณได้เศียรผู้หญิงอ่ะคุณได้เศียรพระแม่อุมาเป็นเศียรประจำตัวนะคะให้ระวังคำพูดคำจากับพ่อแม่กับผู้ใหญ่กับผู้ที่เคารพนับถือนะคะ ให้ระวังแบบคือใช้คำพูดสวยๆหน่อยนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กนะคะ ก็ต้องใช้คำพูดแบบเด็กๆพูดกับผู้ใหญ่นะคะนะอย่าใช้คำพูดที่มันดูล่วงเกินหรืออะไรหรือว่าเป็นความคิดที่ อาจจะดูล่วงเกินผู้ใหญ่ไปห้ามทำเด็ดขาดเลยเพราะว่าดวงเนี่ยมันจะดีแต่มันจะมีเรื่องวาจานี่แหละที่มันไม่ค่อยโอเคมันจะสร้างวจีกรรมในจังหวะเนี้ยเดือนกับ10วันเนี่ย จนไปถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนะคะช่วงจังหวะเวลาเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่แบบอยากพูดอยากแสดงความคิดเห็นกับผู้ใหญ่ใกล้ตัวหรือคนที่เราทำงานด้วยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะก็ใช้คำพูดที่มันซอฟต์ๆอย่าตรงมากเกินไปอย่าอะไรมากเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาในภายภาคหน้านะคะกับคุณได้เศียรพระแม่อุมาเนี่ยในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยก็เป็นจังหวะเวลาที่ดีที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน นะ ดีมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานจะ ทำสำเร็จ อะไรที่หวังที่คิดที่ทำอยู่จะประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ คุณอาจจะได้เรียนรู้อะไรสิ่งแปลกๆใหม่ๆปรับเปลี่ยนสถานะนะคะคุณได้เศียรปู่หิมพานต์เนี่ยกับองคตเนี่ยนะไอสิ่งที่คุณทำเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่าโตขึ้นนะคะมีความคิดเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือเราเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วแต่เราอาจจะได้เปลี่ยนไปใช้อีกบทบาทหนึ่งนะคะ จากที่ เราอาจจะ เป็น ลูกจ้างเขาบางคนอาจจะได้ออกมา ทำธุรกิจส่วนตัวแบบเนี้ยคือเปลี่ยนบทบาท คนไหนที่ไม่เคยเป็นพ่อก็จะได้สวมบทบาทการเป็นคุณพ่อก็ในรอบจังหวะเวลานี่แหละถึงประมาณปีใหม่อ่ะนะตั้งแต่ช่วงที่ดาวเดินตัวเนี้ยจนดาวถอยกลับจนดาวเดินหน้านี่แหละนะคะในช่วงจังหวะเวลาเนี้ยถึงประมาณเนี้ยมกรากุมภาคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงบทบาทหรือบางคนอาจจะเป็นทั้งลูกจ้างประจำแล้วก็อาจจะมาทำธุรกิจส่วนตัวในเวลาพร้อมๆกันก็เป็นได้นะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นบทบาทที่อาจารย์บอกมาเมื่อกี้เนี่ย บางคนก็อาจจะได้เปลี่ยนบทเป็นคุณแม่ เนี้ย เพราะว่าดูแล้วจากตรงเนี้ย เหมือนกับว่าจะมีเด็กมาเกิดนะคะนะจะมีสิ่ง แปลกใหม่เข้ามาในชีวิตให้ชาวลัคนาราศีตุลได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบของชีวิตแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเจอเรายังไม่เคยทำเรายังไม่ได้รับบทบาทเป็นสิ่งนั้นๆแบบนี้นะคะจะเข้ามาในชีวิต นะหลังจากนี้แล้วเรื่องงานก็ มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายด้วยนะคะเรื่องงานค่อนข้างดีงาน ที่ชาวลัคนาราศีตุลทำในจังหวะนี้นะรีบวางรากฐานรีบกอบโกยรีบวางแผนดีๆเพราะว่าเงินก้อนรออยู่นี่คุณได้เศียรปู่ทศกัณฐ์นะเงินก้อนรออยู่แบบเก็บกินไม่หมดเลยนะคะเก็บกินไม่หมดถึงแม้ว่าณเวลาตอนนี้หรือที่ผ่านมามันอาจจะลำบากทุลักทุเลอะไรก็ตามแต่เหอะแต่หลังจากที่ดาวย้ายกลับมาตอนนี้แล้วดาวเดินหน้าอีกทีหนึ่งเท่านั้นแหละ ชาวตุลจะแบบสถานภาพทางการเงินดีขึ้นนะคะสภาพคล่องดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะแต่อย่าลืมนะคะงานเป็นหลักถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินเพราะฉะนั้นต้องขยันนะช่วงนี้ต้องขยันแต่งานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบปรับเปลี่ยนการทำงานหรือมีการเปลี่ยนแปลง สถานที่ทำงานหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย อาจจะเป็นแบบเนี้ยนะ ระยะหนึ่ง นะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยโดยองค์รวมแล้วเนี่ยจากไพ่เนี่ย ดีเกือบทุกอย่างยกเว้นเรื่องวจีกรรมอย่างเดียว ให้เบาแค่นั้นเองนะคะแล้ว งานบางอย่างอย่างสมมติคุณทำค้าขายหรือทำอะไรก็ตามนะคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะอย่าให้วจีกรรมเกิด เอาแรงผลักดันเรื่องการใช้คำพูดเรื่องกิริยามารยาทตรงนี้นะไปใช้ในการค้าการขายหาเงินเข้ากระเป๋าจะหาได้สำเร็จนะคะนะในส่วนของดวงดาวชาวลัคนาราศีตุลนะจะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะคะ แล้วดาวพฤหัสเนี่ย ในช่วงจังหวะที่ดาวเดินกลับมาเนี่ยจะเป็นเกษตรนะเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนะคะนะจะเดินกลับมาในราศีมังกรอยู่ในภพพันธุนะคะอยู่ในส่วนของ ครอบครัว นะเพราะฉะนั้น อาจารย์ถึงบอกไง เรื่องคำพูดเรื่องครอบครัวให้ระวังเพราะว่า ตุลจะมีความมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นบากบั่น ตั้งเป้าหมายชัดเจนนะคะแล้วก็เดินหน้าทำแบบที่ตัวเองคิดไว้เลยนะทีเนี้ยดาวมันเป็นเกษตรมันเข้มแข็งมันจะทำให้เรากลายเป็นคนก้าวร้าวไม่ว่าอาจจะเป็นเด็กเด็กอาจจะใช้คำพูดที่ปีนเกลียวผู้ใหญ่นะอาจจะใช้คำพูดที่แข็งกร้าวเพราะว่าเรามุ่งมั่นแล้วไงเราปรารถนาที่จะไปให้ถึงเราวางแผนเราอะไรเราก็คิดว่าโอเคเราเก่งแล้วนะ แต่จริงๆเราไม่ได้เก่งในสายตาของพ่อแม่หรือผู้ใหญ่นะคะมันอาจจะเกิดให้เกิดปัญหา ภายในภายภาคหน้าได้เพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่า ใช้คำพูดให้ระวังกับผู้ใหญ่ที่บอกมาเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้นะคะต้องระวังให้มากๆนะแล้ว มันเราเข้มแข็งแหละแต่บางทีเรามุ่งมั่นเราเครียดเราซีเรียสเกินไปมันจะเป็นเหมือนแบบ pressure กดเราไว้อะนะแล้วมันจะทำให้เราแบบ กดดันมากแล้วเราจะระเบิดตูมออกมาโดยคำพูดโดยสีหน้าโดยท่าทางอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งแก้ไขตรงเนี้ย เราจะต้องภาวนาตลอดเวลาเราจะต้องควบคุมจิตเราไม่ให้เลยเถิดนะอยู่ตลอดเวลาเลยภาวนาไปเลย24ชั่วโมงมันหนึ่ง ทำให้เราไม่ฟุ้งซ่านนะทำให้กรรมทั้ง3วาระเราไม่เกิดด้วยนะคะตุลจะต้องพยายามทำนะไม่อย่างนั้น จะเกิดจุดบอดมากนะในจุดนี้แล้วมันจะกลายเป็นสุญญากาศในครอบครัวนะจะไม่โอเคนะดาวพฤหัสนี่นะคะ จะ ทำให้คุณเนี่ย รุ่งเรืองนะดาวพฤหัสที่กลับมาในครั้งนี้นะคะนะทำให้คุณก้าวหน้าเรื่องงานแบบที่อาจารย์บอกไปสักครู่แล้วนะคะถือว่าดีนะกลุ่มร่วมกับดาวเสาร์เหนื่อยหน่อยหนักหน่อยรู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อยตัวเมื่อยตาเมื่อยไปหมดว่าทำไมฉันจะต้องทำอะไรหนักหน่วงได้ขนาดนี้แบบนี้นะแต่ว่าห้ามท้อแท้นะคะนะมันเป็นดาวแห่งการเรียนรู้ดาวแห่งครูบาอาจารย์นะคะทั้งบุญทั้งบาปมารวมกันเพราะฉะนั้นมันเหมือนตัวเรามันจะก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ตรงกลางนะคะให้พยายามแบบทำนะเพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างบางคนเนี่ยก็ เปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้นะเพราะว่าดาวอยู่ในภพพันธุใช่ไหมเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัยหรือว่าซ่อมบ้านหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานนะก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ สมบัติต่างๆนานาของเราอ่ะมันก็อาจจะมีการแบบ เปลี่ยนที่สมมติให้ฟังอย่างเราเอาทองไปจำนำ ใน โรงจำนำช่วงนี้จังหวะนี้การเงินการงานดีคุณอาจจะไปถ่ายถอนกลับมาอยู่ที่บ้านเราอันนี้นะมันเป็นการแบบ เปลี่ยนแปลงในทางทรัพย์สินอะไรพวกนี้อาจจะแบบมีเงินมีทองเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าเงินมันดีอะงานดีนะคะมันก็อาจจะมีแบบใช้หนี้ได้ไปไถ่ทองได้ไปไถ่นู่นนี่นั่นลดลาผ่อนได้อะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ที่โอนถ่ายกันอยู่ ในครอบครัวนะคะอาจารย์มองว่ามันเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดียกเว้นอย่างเดียวเรื่องวจีกรรมจะต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ที่เหลือทำบุญอะไรได้ทำนะทำบุญกับบ้านพักคนชราทำบุญกับเด็กที่ด้อยโอกาสนะ สองอย่างที่ควรทำนะทำบุญกับผู้ใหญ่ทำบุญกับพระในบ้านคืออะไร มีเงินมีทองทำงานได้เงินมาก็เอาเงินนั้นให้พ่อแม่บ้างนะคะนะ มีน้อยก็ให้น้อยมีมากก็ให้มาก คนที่เป็นพ่อแม่นะคะเป็นพระในบ้านเป็นบุพการีเราอ่ะเขาไม่เคยที่จะมาเรียกร้อง เอาจนแบบลูกไม่มีจะกินอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่โดยตามธรรมเนียม เราเป็นลูกนะเขาเลี้ยงดูอุ้มชูเรามาถ้าเราไม่มีเขาตั้งแต่แรกเกิดตั้งแต่แบบเบาะเราไม่สามารถทำมาหากินด้วยตัวเองเราตายแน่นอนเลยนะถ้าเขาปล่อยเราทิ้งไว้เราอดตายนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ พ่อแม่มีพระคุณกับเรามาก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีตุลเมื่อได้เงินได้ทองจากหน้าที่การงานมานะคะควรที่จะเจียดนะแล้วก็ให้บิดามารดาไม่ว่าจะด้วยอะไรไม่ว่า พ่อแม่ญาติพี่น้องเราจะไปใช้อะไรก็ตามแต่นะคะต้องให้นะต้องให้ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณ พอให้แล้วเราก็มีจิตที่คิดจะให้ เราอย่าไปทำ นิสัยลักษณะแบบว่า เราคิดว่าเราเลี้ยงพ่อแม่ได้เราก็จะข่มท่านอย่างเงี้ยอย่าทำนะคะอันนี้มันจะเป็นบาปมหันต์เลยนะเพราะว่าที่อาจารย์พูดแบบเนี้ยเคยเห็นมีเด็ก ที่ทำแบบนี้มาแล้วนะคะหรือว่ามีผู้ใหญ่วัยกลางคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ที่แก่ชราแล้วทำแบบนี้มาแล้วอาจารย์เคยเห็นมาแล้วถึงกล้าพูดได้ว่ามันมีจริงบนโลกใบนี้นะคนที่ทำแบบนี้คิดว่าเราเลี้ยงพ่อแม่ได้โอ้เราทำงานหาเงินได้ 4-5 หมื่นเอาเงินให้แม่เลี้ยงแม่ อะไรต่างๆนานาแล้วทีนี้จะข่มแม่ใช้แม่เป็นคนใช้เลยแบบเนี้ยนะคะให้แม่ทำงานบ้านให้เวลาอะไรไม่ถูกใจก็ตวาดแม่สร้างวจีกรรมกับแม่กับพ่อเงี้ยแบบนี้ไม่เอานะคะเนี่ย ที่พูดเนี่ยคือถือว่าเป็นการแชร์ความรู้ความคิดเห็นหรือแชร์ประสบการณ์ที่อาจารย์เคยได้เจอกับบุคคลเหล่านี้มาแล้วนะคะอาจารย์ก็มาเล่าให้ฟังเพราะว่าดูแล้วดาวของตุลเป็นลักษณะแบบนี้ นะก็เลยอยากจะแชร์ให้ฟังนะคะเพราะว่าสิ่งพวกนี้ถ้าทำไปแล้วอนาคตมันไม่ดีดวงมันจะดีจะดีได้มันไม่ดีมันจะโดนฉุดรั้งจาก กรรมทั้ง3วาระเนี่ยแหละนะคะก็อยากจะให้ชาวตุลน่ะรอดพ้นจาก ไอ้วิบาก เล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะนะ เพื่อที่จะไม่ให้ดวงเรามันโดนฉุดรั้งในขณะที่ดวงเราจะขึ้นนะคะนะนี่ก็แชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ อาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะค่ะแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลและครอบครัวนะคะปลอดภัยจากโควิด -19 แล้วก็อุทกภัยครั้งนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ